โอเคนะครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในด่าน Dark Carnival นะครับ วัดดิบทะลุดิบ คุณต้องสูงประมาณนี้เพื่อที่จะตาย วันนี้เรามากับใครครับเนี่ย
ดิวครับ
อ่าจริงๆวันนี้ผมกะจะถ่ายกับน้องกายครับ แต่ว่าน้องกายอะเขากลับวันจันทร์ ส่วนน้องซันเนี่ยก็ไม่ว่างนะครับ คลิปถ่าย พับจี ผมก็จะเลื่อนไปวันที่ ยี่สิบนะทุกคน คือผมวางแผนไว้แล้วว่าจะถ่ายคลิปกัน แต่น้องกายกลับวันจันทร์นี้นะครับ ส่วนน้องซันไปต่างจังหวัดถึงวันที่ สิบเก้า วันที่ สิบ ผมก็น่าจะถ่ายคลิปด้วยกันครับ ถ่ายคลิปครบแก๊งเลยก็คือมีกาย มีผม มีซันนะครับ ช่วงนี้ก็เอา Left four Dead ไปแก้ขัดก่อนนะครับ
Sorry, folks. This car
แล้ววันนี้ไม่มีใครมาเลยผมมากับคุณดิวเนี่ย
drive over twenty miles of parked cars.
อันนี้ผมเล่นในโหมดปกติพอนะ เพราะว่าถ้าโหมดยากมันจะไม่ผ่านนะ
Amazing of you to get us this far.
Yeah, Ellis. That was some good driving.
คุณว่าเราจะผ่านแบบ easy ป่ะคุณ
ได้ปกติง่ายมาก
Hey, Whispering Oaks.
ถ้าไม่โดนตัวอะไรขัดนะ
Go there when I was a
อ้าวไปผิดทาง
อันนี้ผมลงมอดนะลูกซองผมมันเลยเปลี่ยน
Reloading. Reloading.
Boomer file here.
เฮ้ยเสียงเสียง
Nice shot.
ไม่มีเมลีเลยทุกคนโอ้ย
โคตรเยอะ
เยอะจริง มาจากไหนเยอะวะเนี่ย เดี๋ยว ผมขอเพิ่มเสียงหนึ่งนะทุกคน
น้ำเขียวน้ำเขียว
ไปมานี้แล้วกัน มาเดี๋ยวฟังเสียงชัดเลย จริงๆปืนผมนี่ผมเน้นเสียงนะทุกคนไม่เน้นสวย เน้นเสียงให้มันซอฟต์ลง เพราะว่าเสียงไม่ไหวจริงๆว่ะ เสียงมันแสบหูมากเลย ผมไปทางลัดดีกว่า
I'll take this one.
ตัวตรงนี้ปุ๊บโอเคไอ้ลูกซองผมแรงจัด
Hey, I'm reloading.
จ็อกกี้ด้านล่าง
I can hear a jockey.
ตาย
I'm a reload.
มีจ็อกกี้กับ Smoker นะด้านล่าง
A Ferris wheel and lights on.
Charger
ใช่ Charger ด้วย ผมได้ยินเสียง
What isn't to love?
Look out!
Weapons over here.
เฮ้ยไม่ตายด้วย
ไอ้จ็อกกี้
There's a motel up there.
จ็อกกี้ไม่ตายนะอยู่ซ้าย
You know, shooting me ain't gonna help nothing.
Reloading.
อุ๊ยอะไร
เจ๋งแค่นี้
ผมว่ารีบ ไปเถอะ
Don't shoot that car.
I'll take this one.
เราจะจี จี ได้จ็อกกี้คุณก็รู้ว่าผมแพ้ทางมาขนาดไหน
Grabbing incendiary ammo.
เฮ้ยโดนโดนเพื่อนโดน
Heads up!
ลูกสองร้อยเมตร
ยิงไม่โดนเนี่ย
I don't want to hear any excuses. Just stop shooting me.
Reload.
We have guns here.
เฮ้ยเสียงตัวอะไรวะ
Hunter Hunter
In here.
เตอร์
นี่ไง
Hunter!
จ้าเอตัวเองจ้าเอตัวเองจ้าเอตัวเอง
Stop shooting me!
เฮ้ยสวินเตอร์
เฮ้ยเดินติดติด
Through this window.
Ah, Centerfuge!
Damn it, I'm covered in goo!
Come on, up on the walkway.
โหแรงกันนะเนี่ย
Look out!
จริงทำไมเล่นไป
Everybody, back down the stairs.
วิทย์นะ
วิท
เราเราจะไม่ยุ่ง ไม่มีซองกล
Reloading.
Deploying explosive round.
ไม่อยู่ไหนวะทุกคน
เรียบร้อยยิงไปโดนวิทสวยเลย
ใครโดนล่ะคุณโอ้ยอะไรเนี่ยเออ
Watch out, that witch is...
เฮ้ยดีไงกูว่าแล้ว
ร้อย มาแล้วมาแล้วตามคุณเฮ้ย
Watch where you're shooting!
หัวหลบ มันวิ่งไม่ขึ้นคุณมันมันติดมันติดมันปีนมันปีน
Reloading!
Charge it!
นั่น
ล่วง
It's a miracle you left.
ซอมบี้มันลุมผมคนเดียว
Let's get you on your feet.
ผมว่าอยู่ทำไมมันวิ่งฉีก
I owe you one.
Jockey!
กี้
เออเกือบโดน
ดีมากโค้ชฮิวไว้หน่อย
บอทมีประโยชน์ก็ตอนนี้แหละ
ใช่ใช่ใช่ เรื่องอื่นมันโง่หมดเรื่องนี้ฉลาด
Watch it, guys. It's pretty steep.
เฮ้ยมีโอ้ตรงนี้มี pipe bomb
Grabbing a shot.
All right, weapons!
เอ้ยมี adrenaline pipe bomb ตอนนี้กระสุนผมจะหมดแล้วทุกคน
Whoa, shit!
ล่วงครับเอ้ยปูมาจา
Watch that first step, baby.
โอ้กระสุนลูกซองเหลืออยู่
โอ้
เหลืออยู่สิบนัด
เอ้ยเออเตอร์เตอร์
สิบนัดนัดสุดท้าย
Rochelle!
โอเคกระสุนหมดแล้วทุกคน
Reloading.
เดินไม่ได้ด้วย
Pills here.
You got a hunter!
Reloading. Incoming.
Got him.
Goddamn goo.
We can get up the hill over here.
I'm a reload.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยแทง
Let's get across the parking lot.
เอาไฟไปเลยแล้วกัน เออเตรียมมาพอดี
Holy shit.
มาแล้วมาแล้วพี่กามโตมาแล้ว
สองนัดนี้ เอาให้แทงโดยเฉพาะไอ้กล้ามโต อ้า
วันเด
โอ้โหตาย
โอ้ตายเลย
ตบปิว
โอ้กระเด็นขึ้นฟ้าไปเลย
<laughs> มันตบแบบซูเปอร์แมนเลย
Kill it, man.
ตอนตบก็เลือดเลือดก็เหลือสามสิบ
เฮ้ยไม่ ไม่ตายเหรอ
ถึกจัดนี่โดนไฟแล้วเนี่ย
I got it.
Yeah.
ไม่อยากเชื่อ
มาวัยรุ่นเดี๋ยวนำเอง
ไม่อยากเชื่อผมจะตาย
No!
ตัว Smoker
โอ้แม่งเอ้ย
Smoker.
Reloading.
Hunter Hunter
Look out!
Reloading.
Jockey!
Jockey!
เขาตั้งชื่ออะไรจินจินดา
Toss in a bile bomb.
Oh shit! Watch out!
Hey, we can get
อย่ายิงรถ
Reloading!
Healing. Cover me, please.
ว้าว น้ำตาไหลเลย damage พันสี่ น่าจะเป็น damage ไฟล้วนๆนะทุกคน ลูกซองประมาณ อู้ damage น้อยอะ ระเบิดไฟนี่ใครไม่รู้นะว่ามันทำ damage เรื่อยๆนะครับ
มีกีตาร์กีตาร์ด้วย
คุณไปยิงโดนวิทเดี๋ยววิทวิ่งไล่คุณ จะว่าไปวิทนี่คล้ายๆ เอส ซี พี ศูนย์เก้าหก เลย
Man, I've never been so scared to clown.
โอเคเข้ามาแล้วผมขอไปเปลี่ยน ของ
I'm reloading.
Reloading.
กีตาร์แล้วกัน เอาลองเล่นอันนี้บ้างนะทุกคน
Reloading.
อันนี้ผมลง mod ไว้นะ ลง mod เปลี่ยนลูกซองทุกอันเลย
Weapons over here.
I hear a smoker.
คาลัมบิด
Smoker.
No.
ไฟ ยิงอย่างแม่น Boomer
Hey, can we stop and make some cotton candy?
แล้วบอกเลยเสียง
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ยแท้ง เหรอ
It's twelve feet tall, six feet wide.
แท้ง โอ้ยโหเปิดเริ่มเกมมาเอาเลย เคยตาย
I'm gonna heal.
ผมนี่พันยาเลย
Hey, some guns here.
Gotta reload.
Going with the
Taking the rifle.
เดี๋ยวลูกซองหายอ๋อไม่หายอยู่นี่ เฮ้ยโอ้โหคุณโดน ไม่บอก
โอ้โหโดนอย่างเงี้ยสองตัวเลย
คิดในแง่ดีไว้คุณก็ยังเหลือพยาบาล แทงมาแล้วกับพยาบาลหมด
I'm a reload.
อันนี้เราเจอลูกซองเป็น SPAS สิบสองก็ shotgun auto shotgun นะทุกคน ผมจะเอา auto shotgun แล้วกัน เพราะว่าผมชอบนะฮะ
ใช่ใช่แม่งยิงเคลียร์ซอมบี้โคตรดีอ่ะ
แต่ SPAS สิบสองก็รัวนะ แต่มันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่ รู้สึกว่า SPAS สิบสองมัน reload ช้าไปหน่อย
Hey.
วิ
Good to go.
Kill your lights.
Watch out, that witch is getting angry.
โอ้ ยิงกด Smoker อีกแล้ว โดนอีกแล้วไอ้สัสฮัลโหลเพื่อน help me
Smoker.
ไอ้โลน
เพื่อนก็ไม่สนใจอะไรเลย
Heads up.
Hey, I'm reloading.
ไอ้ Charger
Reloading.
อะไรวะเนี่ย มาถึงกูวะเนี่ย
ผีเรียกแต่คุณ
Got a grenade launcher.
I'm a reload.
Grabbing a pipe bomb.
ถูกผู้ถูกเลือกอ่ะ
โดนอะไรมั่งก็ไม่รู้เนี่ยวันเนี้ย
วันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ย
I'm gonna be a one-man cheeseburger.
วันไหนที่ผมโชคร้ายผมจะพูดอย่างเงี้ยวันนี้เป็นวันอะไรวะเนี่ ย
Well, Coach, I aim to let you.
มีแต่อะไรก็ไม่รู้อ่ะผมเอา
เดี๋ยว
I wanted this rifle since I was nine.
ผมเปลี่ยนบ้างแล้ว กัน เป็นปืนกลนะทุกคน เฮ้ยด้านล่างมันอะไร เฮ้ย โอ้โหย ลิงยักษ์วิ่งผ่านหน้าไป
Ellis, come on, man.
Boomer
Reloading.
เกือบ
Let's move.
อ้า
Ellis, come on, man.
วมาให้หมด
Ellis? Pipe bomb out.
เออ
Reloading.
Reloading.
Okay, that's gonna last for a bit.
Grabbing pills.
Damn right. Gonna take everything I can.
ปืนบอมปืนบอม
ปืนโหนบ้ากันทุกคน
ตุ้ม
โอ้โห จบเลย มีจ็อกกี้
ไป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 
Weapons over here.
ผมรู้ว่ามันอยู่นี่ผมเลย ได้ยินเสียงกันทุกคน ที่มาของคำว่าตาดูหูฟัง
Coach, come on.
Reloading! Hey, look out! Sorry, I can't go any faster. Yes!
เฮ้ยรอด
จี จี อู้ damage แทงพันห้าเลย วิ่งเข้าใส่ โดนตบไป
เป้าหมายมาพุ่งชน <laughs> ดอกแรกโดนกระเด็นขึ้นฟ้าไปเลย
ครั้งต่อมาปิว ดีด้วยหมด
ทีวันทีวัน
นับไปนี่ผมวิ่งเข้าแบบเช้าเพื่อนนั่นแหละ โอเค เข้ามาละ แต่พยาบาลอันนึงอ่ะ อ่ะโคตรแย่ง อ่ะแล้วอีกคนสองคนออกไปเลย
ออกไปแล้ว
Back in the day, I had some posters that made me feel.
โคตรเยอะ
ลูกซองมันแรงก็จริงนะทุกคนแต่กระสุนมันน้อย
We got a spitter.
น้ำเขียว
เฮ้ยไปแทงอีกแล้ว โอ้โห
โอ้โหแทงที่แบบนี้
เฮ้ยติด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 โอ้โหย โอ้โหยติดคือ ติดคือชีวิตเปลี่ยน
Little pick me up. That's good.
เดี๋ยวตีหัวใจตรงเนี้ย
โอ้โห เดินติดชีวิตเปลี่ยน ในห้องนี้มีอะไรปะ ไม่มี มีถังน้ำมัน
Into the swarm maintenance room of love.
ไปบอม
Guns here.
เวลานี้ไม่มีเวลามานั่งเป็ดแล้ว
Hey, I hear smoking.
I owe you one. Okay, that's gonna last at it.
วิ่งโคตรเร็ว
สโมเกอร์ ลงไปทุกคนอย่าไปกลัว
Hey, reload.
ถ้าเรากลัวเราจะไม่มีวันชนะนะครับ
You want to watch where you're shooting?
I'm a reload.
We got goo coming.
ไป
Look.
That damn two. Healing. Cover me, please. Oh, yeah. Oh, yeah.
Ammo.
ตรงนี้มีแต่ยาขวด
Okay.
ก็กระดกไปก่อนละกัน
We might need these. Find me some real first aid.
Oh, a roller coaster?
คาราบิดแล้วกัน ทุกคน
Save some bullets with this one.
We ought to heal up while it's quiet.
อ่ะไปกันเลย
ไปกัน
Over this fence.
เตรียมวิ่งครับเตรียมผูกเชือกเท้าให้แน่น
Reload.
เดี๋ยววิ่งเดี๋ยว
Here they come.
Got a charger around here.
Screw it, run!
ไปเลยคุณ เราไม่ได้มาไกลเพื่อมาตาย
Keep following the tracks.
คำพูด คำพูด intro ของเกมนะ
Throwing a pipe.
ฉันมาไกลขนาดนี้ไม่ได้เพื่อตาย
Heads up! You got your wish, Ellis. We're on a ride. I'm gonna heal.
อยู่ในจังหวะหน้าสิวหน้าขวาน
<sighs>
โอ้โหที่มันมาดักหน้า
อ่ะผมวิ่งมาคนเดียวเนี่ย
คุณวิ่งไวมากอ่ะ ผมไม่ได้เสียงฮันเตอร์อุ้ย อ้าวบอทบอทบอท
A little pick me up.
ทำไมบอทมันต้องเดินมาตีว่าหมันไส้บอทอะ
Stay on the track, people.
ฮันเตอร์ด้านบน
Reload.
เออวิ่งวิ่งแล้ววิ่งแล้วไปแล้วไปรอแล้ว
โอ้ยโห อือหือ
หมดพอดีเลย
กระสุนคุณหมดแล้วเหรอ
Safe house.
อืมหมดแล้ว
Reloading.
โอ้โห
Everybody inside.
ปิดเลย